จะเกษียณสุขสำราญหรือทุกข์ทรมานเงินไม่พอใช้คุณเลือกเอานะคะ ประกันชีวิตนะคะไม่ได้ทำเพื่อเฉพาะไว้คนข้างหลังเท่านั้นนะคะแต่สำหรับตัวเรานะคะก็ได้ประโยชน์ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราทำเลยนะคะนั่นก็คือว่าเรื่องการลดหย่อนภาษีนั่นเองนะคะและก็ยังรวมไปถึงเรื่องที่เราต้องเก็บเงินนะคะไว้ใช้ในยามเกษียณก้อนโตด้วยนะคะแล้วก็เรื่องค่ารักษาพยาบาลนั่นเองนะคะประกันชีวิตนะคะหลายคนมองนะคะมองว่าเออถ้าเราไม่จากไปก็คงจะไม่ได้เงินก้อนนะคะก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดนั่นเองนะคะบางคนอาจจะคิดว่าการที่เอาเงินมาลงทุนกับประกันชีวิตนะคะเป็นอะไรที่ยังไม่ควรทำนั่นเองนะคะสู้เอาเงินนะคะไปลงทุนนะคะในกองทุนต่างๆนั่นเองนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าการที่คุณเอาเงินไปลงทุนนะคะในกองทุนต่างๆนั้นระหว่างที่คุณรอนะคะกองทุนออกดอกออกผลมาคุณและคนในครอบครัวคุณนะคะก็ต้องรองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยหนัก การเงินไม่พอใช้หรือว่าเงินที่เราลงทุนไปนั้นขาดทุนนะคะก็อาจจะทำให้ชีวิตเรานะคะไม่มีความสุขหรือมีความเครียดได้นะคะการประกันชีวิตนะคะถือว่าเป็นการวางแผนการเงินที่ดีเลยนะคะสามารถนะคะที่จะตอบโจทย์และก็มีความ มั่นคงและแน่นอนนะคะบางทีนะคะ ผลตอบแทนหรือระยะเวลาในการที่จะชำระเบี้ยนะคะค่อนข้างที่จะยาวนานนั่นเองนะคะแต่พอครบสัญญาแล้วนะคะคุณได้รับผลประโยชน์นั้นแน่นอนนั่นเองนะคะแล้วทีนี้นะคะคุณเลือกเอานะคะว่าคุณจะเกษียณแบบสุขสำราญหรือทุกข์ทรมานนะคะเมื่อเงินไม่พอใช้คุณเลือกเอานะคะ